ที่ตำหนักของเรามีพิธีอารตีไฟนะคะ แล้วก็ปิดทองกับองค์แม่ลักษมี ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ว่าพิธีการวันนี้คือยังไงบ้างคะ
พิธีการ เราไม่ได้ทำพิธีการ แต่เราเรียกว่าทำพิธีกรรมแห่งพระเวทของเรา พระเวทที่เราทำให้เขาคือเรื่องของการที่เราลงแผ่นทอง เราไม่ได้ทำพิธีการ แต่เราทำพิธีกรรม
พิธีกรรม ทำพิธีกรรมวันนี้ค่ะ เป็นการลงแผ่นทองให้เพื่อเสริมเรื่องอะไรบ้างคะ
สิ่งที่เสริมคือสิ่งที่เขาขอ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้ขอ ก็คือสิ่งที่เราทำให้ด้วยเกิดเรื่องของเราเก่งสุดคือเรื่องของความรัก เราเก่งสุดในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทอง เงินตรา ลาภ และความเมตตา เราเก่งเท่านี้ เราไม่ได้เก่งอย่างอื่น
แล้ว คือทุกครั้งถ้าสมมติว่าคนที่สนใจจะมาปิดทองนี่คือจะมีพิธีอารตีไฟไหมคะ
แบบนี้เลย
ค่ะ แบบนี้มันมีเหมือนกันหมดทุกคน
ใช่ เพราะเราจะไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งพิเศษเพียงผู้เดียว ถ้าทำก็ต้องทำคล้ายกัน
แล้วทำไมเราต้องมีอารตีไฟต่อด้วยอะคะต่อจากการปิดทอง
พระเวทของเราทุกอย่างเกี่ยวกับไฟ ไฟคือการขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ไฟคือสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นแห่งแสงสว่าง ทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องการขจัดในสิ่งที่ไม่ดี ในด้านมืดที่มองไม่เห็น ในด้านที่ไปเป็นอุปสรรค แต่ไฟนั้นสามารถเป็นแสงสว่างอีกครั้งได้ เพื่อเดินนำทางในทางด้านที่ดีได้ มันเป็นศาสตร์สองด้านในพระเวทของเรา
ก็คราวนี้ขออนุญาตถามคนที่มา คือรู้สึกยังไงบ้างคะอ่ะตัดสินใจครั้งแรกยังไงถึงอยากจะมาปิดทองกับองค์แม่คะ
ก็ มันรู้สึก ค อยากมา อยากมามาก อยากจะมาวันนี้ มาทำอะไรหนูไม่รู้ เขาเตรียม ว อะไรไว้หนูไม่รู้ แต่คิดว่าอยากจะมา ต้องมาให้ได้ ดึกแค่ไหนก็ต้องรอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันค่ะ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ เหมือนเขาเตรียมงานไว้ให้เราโดยเฉพาะเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรบ้าง แต่วันนี้เหมือนกับประทับใจมากที่เหมือนเป็น เป็น เป็นคนพิเศษคนหนึ่งเลยว่า เขาเตรียมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เรา โดยที่เราไม่รู้ เราแค่มาเพื่อ เพราะ เพราะอยากมาเฉย
คือนับถือองค์แม่อยู่แล้วก็เลยอยากมา
ๆใช่ค่ะ คือนับถือองค์แม่อยู่แล้ว อาจจะเป็น เพราะ ว่าองค์แม่เรียกมาก็ได้ คือเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงอยากมาวันนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้จักเราโดยส่วนตัว เพราะมนุษย์ไม่สามารถรู้จักเราได้โดยเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ความอยากนั้นไม่ได้แปลว่าเป็นตัวตอบโจทย์ให้เจ้าได้ ว่าสิ่งที่เราทำให้เจ้านั้น คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แล้วเจ้าจะวัดค่าเราได้อย่างไร ว่าเราเป็นของจริง แล้วเจ้าจะวัดค่าเราได้อย่างไร ว่าสิ่งที่เราทำให้เจ้านั้น เจ้าจะไม่ได้สูญเปล่า หรือเสียแรงเปล่า หรือเสียแรงศรัทธาเปล่าๆ เอาอะไรมาวัด แล้วการที่เจ้าวัดนั้นจะวัดด้วยใจนั้น เรามองว่าน่าจะหลงไปหน่อย เจ้าน่าจะวัดเราได้ตั้งแต่ตอนนี้มากกว่า และสิ่งที่เจ้าอยากจะวัดเรา เจ้าควรจะถามเราได้เลยด้วยซ้ำ เจ้าวัดเราได้อย่างไร ว่าสิ่งที่เราทำให้เจ้านั้น มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า เจ้าต้องวัดเราด้วย เจ้าต้องทดสอบเราด้วย เจ้าต้องรู้จักเราจริงๆก่อนด้วย ก่อนที่จะลงมือกระทำ เพราะสิ่งที่เจ้าทำนั้น เจ้าจ่ายเงิน ในทางโลกมัน เจ้าไม่อยากวัดเราหน่อยหรือ
แค่แบบว่าหนูมาแล้วเจอแบบนี้หนูก็ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วค่ะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่
สำหรับเราเรื่องนี้มันเป็นธรรมดา เจ้ายังไม่ได้สามารถวัดเราได้เลย
ถ้าจะวัดต้อง
คุณค่าของการทำทุกอย่าง เจ้าควรวัดเราด้วย ตั้งแต่ครั้งแรกประทับใจในพิธีกรรม สิ่งเหล่านั้นยังหลง ควรวัดเรื่องราวของการทำนายด้วย แต่ต้องเห็นจริงในตอนนี้ด้วย ตั้งแต่เจ้ามานั่งอยู่ เราว่าเจ้าได้โชคหลายรอบ
ใช่ในระหว่างที่รอจะทำพิธีหนูก็ได้ไปสามรอบแล้วในระหว่างที่เขาจัดดอกไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ไปสามรอบแล้วค่ะ นั่งรอเฉยๆ
มันไม่พอ
ไม่พอเราถ้าต้องวัดตอนนี้เหรอ
ขออี
วัดตอนนี้
วัด
กรอบ
นะคะทุกคน
ตอนเดินทางกลับใช่ไหมคะ
เราขอกระดาษ
อืม
ก็ได้
เพราะเราไม่ได้อยากทำรวดเร็ว แต่เราอยากจะทำให้มันครบประเวทแต่ถ้ามาหลายคนทำพร้อมกันทีละสองคนได้ โดยประมาณครึ่งชั่วโมงเราว่าถ้าจะให้มันสมองเจ้าควรไปสัมภาษณ์พวกนี้ตอนที่พอเพราะเดี๋ยวเราจะทำบางอย่างให้กับพราหมณ์ที่มาหาเราในวันนี้ ทุกอย่าง ตัวเลขนั้นคืออนาคตอีกไม่นาน แต่ภายในวันนี้ แต่สิ่งที่เราสอนเจ้าไปนั้น คือสิ่งที่เราพิสูจน์แบบฉับพลัน แบบที่มนุษย์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลงให้เจ้าทั้งหมดในวันนี้ เป็นพระเวทจากเราจริงๆ พระเวทของเรานั้นนับถือเรื่องของไฟมากที่สุด และตัวแทนของเรานั่นก็คือดอกบัว แต่ดอกไม้ที่มีสี เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างนี้เราทำให้เจ้าแบบที่สุดจะครบเครื่อง เราขอให้เจ้านั้น ไปปังดังที่เจ้าขอทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เถิด สิ่งที่เจ้านั้นไม่รู้ เราบอกไปแล้ว ว่าเจ้าจะมีสามีเป็นต่างชาติ ต่างชาตินั้นเป็นฝรั่ง และเป็นนักธุรกิจใหญ่มาก อีกไม่นานเจ้าจะเจอ สถานที่เจ้าจะเจอเขา เราเรียกว่าอยู่บนเครื่องบิน เจ้าจะได้เจอแน่ เจอแบบงงงงวย เจอแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว และผู้นั้นเป็นเศรษฐี นั่นคือทำนายที่ออกจากดวงไฟของเจ้า คำทำนายนั้นไม่ได้แปลว่าเราผลักไสให้เป็น แต่มันเป็นวิถีของเจ้าอยู่แล้วด้วย จงเป็นแบบนั้นเถิด ภายในสองเดือนขอให้เจ้าขายร้านที่เป็นร้านนวดได้ ในราคาที่เจ้าพึงใจตามที่เจ้าขอเรานี่นะ
องค์แม่สามารถดูความรักได้นะคะ สามารถรู้ว่าคู่ครองของเราจะเป็นลักษณะแบบไหน และเจอที่ไหนด้วย ในระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ ฉะนั้นทุกคนถ้าสนใจอยากให้จะให้มาค่ะ แต่ว่าองค์แม่ไม่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะมาดู จะต้องมาขอพรส่วนตัวแบบนี้ค่ะ
คืนนี้สองสองแปดจะต้องมา ไม่เช่นนั้นเจ้าก็วัดเราไม่ได้ พ่อเจ้าชื่ออะไรที่สูญเสียชีวิตไป
สุภัฒน์แสง สุภัฒน์แสง
นายสุพัฒน์แสงลา พ่อเจ้า สูญเสียชีวิตแล้วใช่ไหม เป็นคนใจดี พูดไม่เก่งบ่นไม่เก่งด่าไม่เก่ง ผิวขาวเหลืองขึ้นสู่สองสีไม่ได้สีแทนจัดจ้านเลย สูงพอดีพอดีไม่ได้ชะลูดถึงร้อยแปดสิบ ผมกลางๆ ลงมาบาง ไม่ได้อ้วนฉุฉะ ไม่ท้วมเนื้อท้วมหนังจัดจ้าน รูปร่างสันทัดพอดีเนื้อตัวมา นี่คือพ่อเจ้าที่สูญเสียไปชีวิตหรือเปล่า
ใช่
แต่พ่อของเจ้านั้น มีเหตุการณ์ที่ทำร้ายสัตว์ใหญ่ด้วยมือของตน คือมีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าทำร้ายถึงขั้นชีวิต เช่นหมูวัวควายมาก่อน แทงคอหมูวัวควาย ทุบหัวหมูวัวควายมาก่อนหน้านั้น เจ้าว่าเราพูดถูกไหม สิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์แบบรวดเร็วที่สุด เราคือวิญญาณ พ่อเจ้าก็คือวิญญาณ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นตัวพิสูจน์ให้เจ้าได้รู้ก่อน ก่อนที่เจ้าจะได้ลงสิ่งนี้กับเรา เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำอะไรกับใครก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้ควรมีการตรวจตราตรวจสอบ หรือหาความเชื่อมั่นกับตนเสียก่อน ว่าควรที่จะทำจริงๆหรือเปล่า ส่วนประการที่สองที่เราจะพิสูจน์กับเจ้า มันคืออนาคต อีกไม่กี่เท่าไหร่ นั่นคือสองสองแปดต้องออก ถ้าไม่ออกก็แปลว่าเรานั้นพิสูจน์ไม่ได้กับมนุษย์และเจ้า แต่สิ่งที่เราพิสูจน์ไปแล้ว จิตวิญญาณของผู้ที่เสียไป สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่รู้เรื่องวิญญาณ ผู้ที่ตายไปแล้ว และผู้ที่ยังอยู่เราก็สามารถบอกเนื้อหนังและมังสาได้เหมือนกัน เพราะสายเรานั้นคือสายจิตวิญญาณ และสิ่งที่พรเราให้เจ้าไปนั้น เราเชื่อว่าเป็นพรที่ดีที่สุด เพราะพวกเจ้านั้นตั้งใจมาอย่างดีที่สุด เราก็หาแต่สิ่งที่ดีที่สุดให้พวกเจ้าได้เหมือนกัน อยากจะพิสูจน์อะไรเราเอง
อยากถามว่าว่าสมมติว่าองค์แม่ให้พรพรที่เราขอเนี่ยมีระยะเวลาไหมคะว่ากว่าที่มันจะสำเร็จ
บางคนขอ พวกเจ้าขอว่าให้งานดี เราก็ใช้คำว่าให้งานดี พวกเจ้าไม่ระบุเรานี้ ผู้ใดระบุเราก็เช่นนั้น
การระบุคือจำนวนระยะเวลา
ใช่ ผู้ใดขอเราเช่นไร เราก็ให้เช่นนั้น
ว่าจะมาลงทองกับองค์แม่ค่ะสามารถมาได้ทุกวันไหมคะ
สามารถมาได้ทุกวันไหม มาได้ทุกวัน
ต้องเป็นช่วงเย็นไหมคะ
แต่จะต้องติดต่อทางนี้มาก่อน ควรจะเป็นช่วงเย็นๆเลย
เพราะเราต้องมีอาราธนาไฟซึ่งควรจะเป็นช่วงเย็น
ใช่ อยากพูดอะไรและเจ้าไม่ได้อยากถามแล้ว ถามแล้วขอหมดแล้ว ถามหมดแล้วขอหมดแล้ว เราขอให้พิธีกรรมที่เราใช้ไฟทั้งหมดนั้น เป็นพิธีกรรมที่ดีที่สุดของเจ้า ทุกสถานที่ส่วนมาก หลายคนไปขอพรเรา ไม่ว่าจะเป็นตึกเกสรหรือสถานที่ไหนก็แล้วแต่ ที่มีสังขารขององค์แม่ลักษมีนั้น ขอให้ได้ประสบพบความสำเร็จตามปรารถนา แต่ถ้ามานี่เป็นสถานที่ที่พวกเจ้านั้นได้พูดโต้ตอบกับเราได้ โต้ตอบกับเราได้ไม่พอ เรามีข้อพิสูจน์ให้พวกเจ้าพิสูจน์เราได้ด้วย ว่าเรานั้น รู้ไปตามสิ่งที่ตนรู้ และสามารถให้คำอธิบาย หรือให้การพิสูจน์ได้อีกต่างหาก
เกี่ยวกับว่าทำไมองค์แม่ถึงให้พรเรื่องความรักได้ใช่ไหมคะ แต่พอคราวนี้เคยไปฟังไปฟังจากจาก ที่อื่นนี่แหละค่ะเขาบอกว่า
ว่า
เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าองค์แม่เป็นชายาของพระวิษณุ
แล้วยังไง
แล้วเหมือนกับว่าไม่ว่าพระวิษณุจะอวตารเป็น ปางอะไรต่างก็ตามองค์แม่ก็จะไปเป็น
ใช่อะ
คู่ด้วย ใช่ไหมคะ
สิ่งเหล่านั้นมนุษย์คิด ขึ้นมาทั้งหมด เราจะต้องบอกว่าถูกหรือผิดดี แต่เราใช้คำนี้ดีกว่า ทุกอย่างเป็นไปดังที่ขีดเขียนเอาไว้ มันจะจบสวย มันจะเป็นเช่นนั้นไปตลอดได้ ความรัก ของจริงๆ ไม่ได้แปลว่ารักแบบคู่อย่างเดียว รักแบบเมตตาโลกมนุษย์ได้ด้วย อันนี้ความรักนี้มันคือรักแห่งเมตตา และผู้ใดที่มีความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด คือการที่เรารัก อะไรก็ตาม ที่นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นของของเรา และเราให้ผู้อื่นได้นั้น เรียกว่ารักอย่างบริสุทธิ์นะ เราไม่รู้พวกเจ้าเข้าใจที่เราพูดไหม
ก็เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์
รักได้แม้แต่ผู้ที่เกลียดไหม หรือผู้ที่เราไม่รู้จัก หรือผู้ที่เราไม่สามารถรักได้ เขาเรียกว่ารักนั้น มันเป็นรักที่ไม่ธรรมดา
แล้วถ้าสมมติ
มันคือแรงเมตตา
เรามีความรักให้ทุกคนมันจะมีพลังอะไรกลับมาที่เราบ้าง
ความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
ความรักใคร่เอ็นดู ความเมตตา เพราะฉะนั้นพิธีกรรมที่เราทำในวันนี้ คือพิธีกรรมที่เราจะทำให้ทุกๆคน ที่จะมาทำเรื่องของ การขอพรเรา ในรูปแบบนี้ นี่เรียกว่าขอพรจากเรา แต่มันทำแบบในรูปแบบของเราทางพระเวทของเรา
อันนี้ก็เป็นการขอพรส่วนตัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเห็นว่าองค์แม่จะมีพิธีกรรมสำหรับเวลาขอพรสำหรับ ธุรกิจ มันจะเป็นพิธีกรรมเหมือนกันไหมคะ หรือมันจะแบบ
ธุรกิจเช่น
เช่นสมมุติว่ามีสินค้ามาแล้วเพื่อแบบ ให้
ถ้าเป็นลักษณะให้เราทำให้เป็นมงคล
ค่ะ
ไม่ใช่แบบ จะต้องมีเรื่องราวของการ ทำพระเวทที่ใหญ่กว่านี้ ไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ อันนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจโดยตรง ทุกอย่างจะต้องเป็นการบวงสรวงใช่ไหม มันจะต้องมีของที่มาวางให้เรานั้นกระทำพิธี ทั้งอารตีไฟ ทั้งโปรยดอกไม้ ทั้งหลายอย่าง ต้องมีพราหมณ์เข้ามาร่วมด้วย
ก็ต้องมีเครื่องบวงสรวง
ใช่ แต่สิ่งนี้เราใช้ไฟอย่างเดียว แล้วก็ใช้ตัวเราในการให้ผู้รู้ หวังว่าสิ่งที่เราให้ตัวรู้นั้นจะถูกใจ
ใครสนใจติดต่อแอดมินทุกช่องได้นะคะ ที่เราเจอกันไม่ใช่ครั้งแรกหรอก แต่ก็ไม่ได้ว่าเจอกันบ่อย แต่จำได้ว่าปู่ปู่พระอินทร์เคยทำนายไว้แล้วว่าเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นมหาเศรษฐี ขับเครื่องบินมีเครื่องบินส่วนตัวนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่ามหาเศรษฐีธรรมดา มีเจ็ตส่วนตัวมาหามารับเลยทีเดียว ตอนนั้นก็แบบตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ไม่เชื่อ แรกๆไม่เชื่อ
ถ้าได้ก็ดี
ก็คิดว่าคงคงเราคงจะไม่มีวาสนาอะไรขนาดนั้น
ไหม
แต่แต่ปู่ปู่พระอินทร์ก็บอกว่าท่านทำนายไว้แล้ว
อืม
แล้วก็ท่านถามองค์แม่แล้วด้วย ตอนแรกก็คือท่านไม่ได้ทำนายคนเดียว แต่ก็คือถามองค์แม่ทุกองค์ด้วยว่ามันใช่อย่างที่ปู่อินทร์ทำนาย
เพราะเพราะปกติจะบอกก่อนทุกคนจะรู้ว่าปู่จะไม่ทำนายเรื่องความรัก
ใช่
จะไม่บอกเลยว่าแบบเนื้อคู่ใครจะเป็นยังไง แต่คนนี้คือจะเป็นพิเศษคือปู่จะแบบเจาะจงว่าใช่
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้ตอนตอนแรกหนูก็ไม่ไม่เชื่อ
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเชื่อสนิทใจแล้วค่ะอีกไม่นานเราแม่นมากเรื่องความรัก แล้วก็ระยะเวลาไม่บอก
ซึ่งปกติก็ไม่เคยเห็นใครทำนายเรื่องความรักขนาดนี้อาจจะแบบมีเนื้อคู่หรือว่าส่วนใหญ่ถ้าถ้าไปที่แบบรูปปั้นก็จะขอพรใช่ไหมคะแต่ที่นี่คือพิเศษคือว่าบอกเลย คือเราอาจจะคิดแค่ของเราแต่ถ้าในแง่บอกเลยมันเหมือนกับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเห็นความจริงที่ไม่ใช่ความฝัน การที่เราขอมันเหมือนเป็นความฝันแต่นี่คือเราเขาบอกมาว่าอ๋อจะเป็นคนรูปลักษณะแบบประมาณนี้ประมาณนี้
ต้องเป็นฝรั่ง แล้วก็อ่าก็คือเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งถ้าคนไทยไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกระยะเวลาด้วย
และบอกด้วยว่าจะเจอที่ไหน
ใช่
เซอร์ไพรส์ตรงนี้
ประเด็นคือเราจะไปเจอที่ไหนเราไม่รู้แต่วันนี้วันนี้เป็นวันแรกที่องค์แม่บอกว่าเจอเครื่องบิน
อันนี้เราถามต่อ
ค่ะ
เรามี plan จะเดินทางด้วยเครื่องบินไหมคะ
ประจำอยู่แล้วปกติเดินทางต่างประเทศบ่อยอยู่แล้วซึ่งชอบไปเที่ยวอยู่แล้วค่ะใช่
อ๋อ ก็ไม่รู้ว่า flight ไหนจะเจอฝรั่งนะคะฝรั่งไม่ใช่เอเชียฝรั่ง อ่ะคราวนี้ตอนแรกที่มาเนี่ยเวลามาตั้งใจมาขอพรคือขอพรเรื่องอะไรคะ
เรื่องงานค่ะมาขอ
เรื่องงานอย่างเดียวไม่ได้ขอพรเรื่องความรักเลย
ใช่ ใช่ แต่ทุกครั้งก็คือองค์แม่จะบอกเรื่องความรักตลอด แล้วก็ปลุกด้วย บอกว่าจะต้องได้เจอนะ เศรษฐีคนนี้นะ เศรษฐีคนนี้ พูดซ้ำๆเดิมๆทุกรอบที่มา เออ เราก็งงว่ามันคงใช่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
จริง <chuckles>
อืม
แล้วเหมือนระยะเวลามันใกล้ขึ้นว่าจะได้เจอเร็วๆนี้แหละ
ใช่
ค่ะแต่เออองค์แม่บอกไหมคะว่าในภายในเมื่อไหร่อะ
อ่า ภายในเร็วๆนี้ ภายในปีนี้
อืม
ภายในปีนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จจริงๆ เราจะมาบอกให้ว่าเมื่อไหร่
ใช่เดี๋ยวรอฟังนะคะแต่ที่ขอก่อนคือขายเรื่องขายร้าน
ใช่ ขายร้านที่ทำธุรกิจอยู่ อยากจะขาย แต่ก็คือมาขอไว้ ภายในสองเดือนให้ขายได้ค่ะ
อันนี้คือพรข้อเดียวที่มาขอในวันนี้
ใช่ใช่ วันนี้คือตั้งใจมาขอเลย
อืม
แต่สิ่งที่แม่ประทานพรมากกว่าสิ่งที่เราขอก็คือ อ่า เรื่องความรักอีกแล้ว ยังไงก็ไม่พ้นเรื่องความรัก
อืม
เพราะพ่อแม่ พ่อองค์แม่ท่านเก่งมากเรื่องนี้ ท่านบอกอีก
ค่ะใครขอเรื่องความรักต้องมาที่นี่แล้วแหละให้ผู้ได้เจอ
จริงๆเราไม่ได้ ไม่ได้มุ่งประเด็นเรื่องความรักเลย เราอยากเรื่องงานมากกว่า
ที่จริงฝรั่งหลายคนก็จะขอเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภเนาะเพราะองค์แม่ก็เด่นเรื่องนี้แต่หนนี้เหมือนว่าจะเน้นเรื่องความรักและเรื่องแบบเมตตาให้คนเมตตาเอ็นดูมากขึ้นค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่รู้สึกว่าปิดทองแล้วได้ลงพิธีกับองค์แม่
รู้สึกตัวเอง เอ่อ สำคัญมีเสน่ห์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลย รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ รู้สึกแบบมีความสำคัญขึ้น
อันนี้อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของเรานะตอนนี้เดี๋ยวต้องรอผลเดี๋ยวต้องให้มาแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
after ทีหลังว่าหลังจากแบบหนึ่งเดือนผ่านไปเป็นอย่างไร
แต่รู้สึกว่ามีความสำคัญขึ้นจริงๆ จากคนที่แบบว่า
ค่ะ
เอ่อ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือมั่นใจ มั่นใจ มั่นใจขึ้นค่ะ
ยังไงคะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
แล้วก็ <chuckles>
ไม่ค่อยกล้า
ใช่ ก็คือเหมือนเราจะได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในสิ่งที่ทำงานไว้อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือมีความหวัง เริ่มมีความ